ในหนังสือนะครับชื่อว่า The Basic Laws of Human Stupidity หรือโง่ศาสตร์ กฎพื้นฐานว่าด้วยความโง่เขลา เขียนโดย คาโร เอ็ม ซิโพล่า นะครับ เป็นนักเขียนชาวอิตาลี หนังสือเล่มนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการให้คำนิยามของคนโง่นะครับ โดยบอกไว้ว่า คนโง่คือคนที่สร้างความเสียหายแก่คนอื่น หรือกลุ่มอื่น ทั้งที่ตัวเองไม่ได้รับประโยชน์ กระทั่งอาจได้รับความเสียหายด้วยซ้ำ คนโง่นะครับจึงแตกต่างจากคนโฉดหรือคนชั่วที่ได้รับอะไรบางอย่างจากการทำร้ายเรา เอาไว้ผมจะเล่าถึงเนื้อหาอื่นๆในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ